จะพยายามอย่างเต็มที่
สวัสดีครับ
นี้
ทัศนะมุมมองของเราเขา
เดินทางกลับมา
เราคือเราเขาคือเขาเท่าที่เห็น
ก็ไปรับ
ต่างฐานะต่างที่อยู่ต่างที่เป็น
ที่แบบนัดผู้ปกครอง
ต่างมุมมองต่างประเด็นที่เห็นกัน
กล่องเล็กๆอะไร
คนมักโลภมีแต่อยากยากแก้ไข
บอกข่าวที่เดินเปรี้ยวมาก
จะมองคิดเห็นแก่ได้ไม่สร้างสรรค์
ว่าฝนก็ตก
ใครจะล้มใครจะตายไม่สำคัญ
เขาก็คือเอา
ขอให้ได้ตามที่ฝันนั้นก็พอ
น้อยๆแบบโต๊ะ
คนมักโกรธทำอะไรที่ก็ใจร้อน
ด้วยอะไรประมาณนี้นะ
จะไม่ผ่อนอ่อนโยนหรืออ่อนข้อ
บรรยากาศก็ไม่
จ้องกระทำเอาตามใจไม่รั้งรอ
อยู่ได้แค่แป๊บเดียว
อย่าได้หวังไปตามต่อรอให้เย็น
เรียนทั้งวันแล้ว
คนมักหลงก็ทะนงหลงตนว่า
มาบ้านมันเคลียร์
ฉลาดล้ำเลิศปัญญาเป็นว่าเล่น
เพราะอะไรเพราะว่า
แม้ความจริงจะถูกผิดไม่ปิดเล้น
นี้แล้วนะ
ก็หลงอยู่หลงเป็นอยู่เช่นเดิม
จะตากผ้า
ในทางโลกมีเท็จ
ไปแล้ว
มีจริงสองสิ่งนี้
เอาไว้แล้วก็ไปทำ
ที่ใช้ชี้ใช้แจงโดยแต่งเสริม
ก็กลับมาบ้าน
สุดแต่เหตุและปัจจัยที่แต่งเติม
เขาก็ชอบ
นับแต่เริ่มจนสำเร็จข้อเท็จจริง
มาช่วยทุกครั้ง
แต่ทางธรรมนำไขชี้เท่าที่เห็น
แต่ว่าก็อาจ
ทั้งสุขทุกข์ร้อนเย็นเห็นทุกสิ่ง
ยังสั้นอยู่
เพราะความจริงก็มีเพียงหนึ่งพึงประวิง
ปลื้มใจนะ
คือบรรจบ
ช่วย
ทุกสิ่งสัจธรรมครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์
เป็นอาหารว่าง
สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เป็นไปตามที่บนบานศาลกล่าว หากโลกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนสมปรารถนาได้จริง โลกจะเหลือใครบ้างที่ผิดหวัง